สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันนี้อยู่ที่ร้อยเอ็ด อยู่ครับผม ตื่นแต่เช้าครับมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ร้อยเอ็ดครับผม ชมบรรยากาศเช้า ก็คล้ายๆที่สุรินทร์ครับผม แต่ว่าที่นี่น้ำค้างจะลงเยอะกว่า ช่วงเช้าครับผม นี่ผมยืนอยู่ข้างฟาร์มวัวครับผม อยู่หน้าผมนี่ครับเป็นฟาร์มวัว กว้างเหมือนกันครับผม เขาจะเลี้ยงวัวแล้วก็ปล่อย ธรรมชาติมีรั้วล้อมรอบ ข้างๆก็มี ก็ปลูกหญ้าให้วัวด้วย มีสวนกล้วยสวนยาง ที่นี่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากครับผม ให้ดูรอบๆครับผม นี่ที่ทำงานผมครับ ถัดไปก็เป็นวัด มีแต่ต้นไม้ปกคลุมครับ นี่กล้วยนี้คือพระท่านมาปลูกไว้นะครับ เป็นที่ของวัดนะครับตรงนี้ แล้วก็ที่ไถตรงนี้ก็ พระท่านปลูกมันสำปะหลังครับกำลังจะขึ้น เป็นยอดเล็กๆอยู่ เดี๋ยวจะขยายดูนี่ครับ ไม่ค่อยชัด บรรยากาศดีมากครับผมที่ร้อยเอ็ดช่วงเช้า ก็ยัง หนาวอยู่ครับช่วงเช้า มีกล้วยด้วย กำลังออกหวีเลยครับ นี่เป็นที่บริเวณวัดหมดเลยครับผมแถวนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับช่วงเช้า น้ำค้างลงเยอะมากเลย จะเย็น เย็นมากครับช่วงเช้า แต่พอกลางวันก็ จะร้อนนิดหนึ่ง ก็บรรยากาศดีครับผมที่ร้อยเอ็ด ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับผม มีนกด้วย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับผม สวยงามมาก ช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยได้ออกคลิปเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ว่าแต่ ทำงานครับผม เลิกก็บางทีก็หกโมงแล้ว มืดแล้ว เหนื่อย เออ ก็จะติดตามเพื่อนช้าหน่อยนะครับผม คลิปก็ออกพยายามจะออกให้ได้ทุกวันครับผม ก็ถ่ายได้แต่ช่วงเช้านี่แหละครับ อาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยงามมากครับ ก็ต้องฝากขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับผมที่ติดตาม และให้กำลังใจกันครับ ก็คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ